พาพี่น้องมาคัดเศษเนื้อ เฮ็ดต้มนะคะ ต้มปนกันกับเครื่องใน เศษเนื้อ เฮ็ดข้างๆ มัน เอาเนื้อส่วนมันแข็ง ก็เอาไปเฮ็ดต้มนะคะเนาะ ล้างดีๆ โอ้ย งามคักเนื้อ โลละ 90 บาทค่ะ โลละ 90 บาท เนื้องามๆ 5 โล อยู่บ้าน ที่แถวบ้านเฮาขายโลละ 150 บาท อยู่นี่โลละ 90 บาท เกินกันโลละ 60 บาท ที่บ้านเฮามันเป็นงัวไทยเนาะ อันนี้เป็นงัวขุน งัวนม งัวขุน รสชาติก็สิแตกต่างกันไป รสชาติก็แตกต่างกันไป โอ้ย เนื้องามคักงามเนาะ งามคักเนาะ ส่วนจะสิเอาไปต้ม ส่วนจะสิเอาไปต้ม อันที่เหลือนี่ก็เป็นผัดกะเพรา งามค่ะ สีสวย เนื้อใหม่ๆ ออกจากโครงนะคะ ใหม่ๆ ออกจากโครงเลย